สาธุการพระองค์เจ้าข้าพระองค์เป็นความชื่นชมยินดีเป็นเรี่ยวแรงกำลังของเรา เรามีความยินดีทุกครั้งที่เราได้เข้ามา เข้าใกล้พระองค์และได้เข้ามาแสวงหาพระองค์ พระองค์เจ้าข้าในเช้าวันนี้ที่เราได้เข้ามาอยู่ สามัคคีธรรมอยู่ร่วมกันนั้นขอพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าที่จะ เจิมอยู่เหนือเราทั้งหลายและพระวิญญาณของพระองค์ปกคลุมอยู่เหนือเราให้เราได้มีความเข้าใจในถ้อยคำความจริงของพระองค์ให้ตาใจของเราได้เปิดออกต่อข้อพระคำของพระองค์ที่เราจะเห็นและเข้าใจถึงสิ่งล้ำลึกที่ซ่อนอยู่เพราะพระคำของพระองค์ก็เป็นดังอาหารแก่จิตวิญญาณของเราทั้งหลายเราจึงมีความยินดีที่จะได้เข้ามาดื่มเข้ามากินและเข้ามาเรียนรู้จากพระองค์ขอพระองค์สอนหลักการและวิถีของพระองค์ให้แก่เราเพื่อที่เราจะดำเนินอยู่บนผืนแผ่นดินโลกนี้อย่างปลอดภัยและเป็นพร ไม่เพียงกับตัวเราเองแต่กับผู้อื่นพระองค์เจ้าข้าขอพระองค์นำเราสอนเราเพื่อที่เราจะติดสนิทอยู่ในถ้อยคำของพระองค์เพื่อชีวิตของเราจะได้เกิดผลและผลนั้นก็จะเป็นอันเป็นที่ยั่งยืนถาวรนิรันดร์พระองค์เจ้าข้าเปลี่ยนแปลงเราด้วยพระวจนะคำของพระองค์เพราะเราเชื่อว่าพระคำของพระองค์มีฤทธิเดชและสามารถที่จะแทงทะลุจิตวิญญาณไขข้อในกระดูกรวมถึงวินิจฉัยความคิดในใจท่าทีของมนุษย์พระองค์เจ้าข้าให้เราได้ใช้พระคำของพระองค์เพื่อที่จะเป็นดั่งกระจกที่สะท้อนให้เราเห็นถึงสิ่งที่เราต้องปรับปรุงแก้ไขลูกอธิษฐานโมทนาขอบพระคุณพระองค์และที่เราจะตอบสนองต่อพระคำของพระองค์ด้วยความชื่นชมยินดีขอพระเจ้าสำแดงและสอนเราแต่ละคนถึงสิ่งที่เราควรจะกระทำขอพระคำของพระองค์เป็นดังอาหารไม่ว่าจะเป็นอ่าเป็นน้ำนมหรือจะเป็นอาหารแข็งสำหรับแต่ละคนพระองค์ทรงทราบว่าเราแต่ละคนนั้นเหมาะสมกับอาหารอย่างไรขอพระวิญญาณสอนเราเถิดลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้าอาเมน พระคำลูกานะครับพระธรรมลูกาบทที่หนึ่ง ข้อสามสิบเก้าถึงห้าสิบหก คราวนั้นมารีจึงรีบออกไปถึงเมืองหนึ่งในแถบภูเขาแห่งยูเดีย แล้วเข้าไปในเรือนของเศคาริยาทักทายปราศัยนางเอลิซาเบธ เมื่อนางเอลิซาเบธได้ยินคำปราศัยของมารีทารกในครรภ์ของเขาก็ดิ้น และนางเอลิซาเบธก็เต็มไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์จึงร้องเสียงดังว่า ในบรรดาสตรีท่านได้รับพระพรมาก และทารกในครรภ์ของท่านก็ได้รับพระพรด้วย เป็นไฉนข้าพเจ้าจึงได้ความโปรดปรานเช่นนี้ คือมารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้าของข้าพเจ้าได้มาหาข้าพเจ้า เพราะดูเถิดพอเสียงปราศัยของท่านเข้าหูข้าพเจ้า ทารกในครรภ์ของข้าพเจ้าก็ดิ้นด้วยความยินดี สตรีที่ได้เชื่อก็เป็นสุข เพราะว่าจะสำเร็จตามพระดำรัสของ จากพระเป็นเจ้าที่มาถึงเขา นางมารีจึงกล่าวว่า จิตใจของข้าพเจ้าก็ยกยอพระก็ยกย่องพระเจ้า และวิญญาณของข้าพเจ้าก็เกิดความยินดีในพระเจ้าพระผู้ช่วยให้รอดของข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงห่วงใยฐานะอันยากต่ำแห่งทาสีของพระองค์ของ เพราะนั่นแหละตั้งแต่นี้ไปคนทุกชั่วอายุจะเรียกข้าพเจ้าว่าผาสุก เพราะว่าผู้ทรงฤทธิ์ได้ทรงกระทำการใหญ่กับข้าพเจ้า พระนามของพระองค์ก็บริสุทธิ์ พระกรุณาของพระองค์ก็มีแก่บรรดาผู้ยำเกรงพระองค์ทุกชั่วอายุสืบไป พระองค์ทรงสำแดงฤทธิ์ด้วยพระกรของพระองค์ พระองค์ทรงกระทำให้คนที่มีใจเย่อหยิ่งแตกฉานซ่านเซ็นไป พระองค์ทรงถอดเจ้านายจากพระที่นั่ง และพระองค์ทรงยกผู้น้อยขึ้น พระองค์ทรงโปรดให้คนอดอยากอิ่มด้วยสิ่งดี และทรงกระทำให้คนมั่งมีไปมือเปล่า พระองค์ทรงช่วยอิสราเอลผู้รับใช้ของพระองค์ คือพระองค์ทรงจดจำพระกรุณาของพระองค์ที่มีต่ออับราฮัมและพงและต่อพงศ์พันธุ์ของท่านเป็นนิจ ตามที่พระองค์ได้ตรัสไว้กับบรรพบุรุษของเรา มารีอาศัยอยู่กับนางเอลิซาเบธประมาณสามเดือน แล้วจึงกลับไปยังบ้านของตน เอเมน นะครับ ประเด็นของพระคำวันนี้นะก็หลายประเด็นที่พวกเราแบ่งปันกันมาก็คือก็ก็ถูกต้องแล้วก็ดีตามนั้นนะครับนะก็มามาดูที่ที่นกได้วันนี้นะก็แบ่งประมาณประมาณสี่เรื่องนะครับใหญ่นะเรื่องแรกนะประเด็นแรกนะครับเราเห็นว่า ข้อข้อแรกเลยสามสิบเก้าบอกว่ามารีจึงรีบออกไปยังเมืองหนึ่งนะก็คือเราจะเห็นว่าหลังจากที่มารีได้รับ นิมิตหลังจากที่มารีได้ เผชิญกับทูตสวรรค์แล้วก็ได้รับนิมิตคำพยากรณ์นะได้สิ่งที่ทูตสวรรค์บอกมานะมารีก็ตอบสนองอย่างทันทีนะครับในการที่โอ้เขาบอกว่า ตอนนี้เอลิซาเบธตั้งครรภ์แล้วใช่ไหมนะก็รีบไปหาเอลิซาเบธเลยนะครับเราก็เห็นว่า สิ่งที่มารีทำนั้นก็คือไม่ได้ไม่ได้ชักช้าไม่ได้เนิ่นช้าอยู่แต่ตอบสนอง ทันทีนะในการที่นะนั้นก็ไปไปหาเอลิซาเบธนะครับก็ มาเหมือนที่พระคำบอกไว้ก็คือตอนนั้นอลิซาเบธตั้งครรภ์ได้หกเดือนแล้วนะครับเมื่อเมื่อไปถึงเราเห็นว่าเมื่อมีการทักทายกันยังไม่ทันต้องอะไรเลยนะเราเห็นอลิซาเบธก็ได้กล่าวคำพยากรณ์ด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์นะครับก็เป็นการ confirm กับมารีนะครับว่าว่า เธอเป็นผู้หญิงที่ได้รับพรมากนะว่าเธอเนี่ยคือมารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้านะว่าถ้า เราเห็นว่า ในตอนนี้เนี่ยเห็นว่า เอ่อ บอกว่า ไม่ใช่แค่มารีได้รับพรนะแต่ว่าทารกในครรภ์ด้วยนะครับก็ทำให้เราเห็นภาพว่าคือตอนนี้จริงๆแล้วพระเจ้าก็เริ่มทำกิจแล้วนะก็เริ่มสำเร็จตามพระวจนะของพระเจ้าแล้วนะในการที่ในครรภ์ของมารีเองก็ก็มี ทารกอยู่แล้วนะเพียงแต่ว่าอีกยังไม่ได้ยังไม่ได้คลอดออกมานะครับนั่นก็เป็นสิ่งที่ เราได้เห็นนะในข้อที่สองนะประเด็นที่สองก็บอกว่าเหมือนที่ถ้อยคำที่คำพยากรณ์ที่อลิซาเบธกล่าวก็คือสตรีที่ได้เชื่อก็เป็นสุขเพราะว่าจะสำเร็จตามพระดำรัสจากพระเป็นเจ้าที่มาถึงเขานะครับก็เหมือนที่พี่จันนี่บอกนะว่า มันไม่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 ได้จำกัดอยู่แค่ว่าเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะพระคำตอนนี้เราสามารถใช้ได้กับชีวิตของทุกคนเลยนะวันนี้ถ้าหากเราเชื่อนะเราเชื่อในพระคำของพระเจ้าเนี่ยชีวิตเราก็ได้รับพระพรชีวิตของเราก็เป็นสุขนะเพราะว่า จะสำเร็จตามพระคำของพระเจ้านะฮะวันนี้เมื่อเราอ่านพระวจนะของพระเจ้าเมื่อเราอ่านพระสัญญาของพระองค์นะเรา เชื่อในพระคำของพระองค์เราก็เป็นสุขชีวิตของเราก็ได้รับพระพรนะครับเพราะว่าเมื่อเราเชื่อ พระคำของพระเจ้าก็จะเป็นจริงในชีวิตของเรานะถ้าเราอ่านแล้วไม่เชื่อนะพระคำของพระเจ้าก็ไม่เกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรานะแต่วันนี้เมื่อเราอ่านแล้วเราเชื่อเราก็จะเห็นความยิ่งใหญ่ของพระเจ้าเราก็จะเห็นพระพรที่พระเจ้าได้ จัดเตรียมและ และที่พระคำของพระองค์ก็จะสำเร็จในชีวิตของเรานะครับเพราะฉะนั้นนั่นคือประเด็นที่สองนะครับที่ให้เราเชื่อเมื่อเราได้ยินเมื่อเราอ่านเมื่อเราฟังพระวจนะของพระเจ้านะครับนะ ประเด็นที่สามนะเหมือนที่เวโรนิก้าก็พูดถึงเหมือนกันนะครับเราจะบอกว่า ในข้อที่สี่สิบแปดที่บอกว่าพระเจ้าพระองค์ทรงห่วงใยฐานะอันยากต่ำของทาสีนะฮะเราก็จะเห็นว่านี่คือท่าทีของมารีนะที่เป็นอยู่นะคือมีความถ่อมใจนะไม่ใช่บอกว่าโอ้ทูตสวรรค์มาสำแดงกับฉันแล้วแล้วฉันจะพิเศษกว่าใครนะไม่ใช่ว่าโอ้พระเจ้าทรงโปรดปรานฉันแล้วแล้วฉันจะพา มีจิตใจที่ ยกยอตัวเองหรือว่าเนี่ยเราได้เป็นมารดาขององค์พระผู้เป็นเจ้าเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยนะเราเห็นนี่คือท่าทีของนางมารีคือมีความถ่อมใจนะแล้วเราจะเห็นว่านี่แหละคือพระลักษณะของอ่านี่คือลักษณะของคนที่พระเจ้าโปรดปรานนะพระเจ้าพูดอยู่เสมอนะพระคำของพระองค์บอกอยู่เสมอว่าคนพระองค์สิ่งที่พระองค์ไม่ชอบนะสิ่งที่มาหนึ่งในหกสิ่งเจ็ดสิ่งที่พระเจ้าเกลียดชังก็คือความเย่อหยิ่งยโสสายตาที่หยิ่งยโสพระคำของพระเจ้าบอกไว้หลายข้อหลายตอนว่า พระองค์จะทรงกดคนที่หยิ่งยโสนะคนให้ต่ำลงนะครับเหมือนที่มารีเองก็พูดถึงนะในตอนในตอนในตอนบทเพลงของนางมารีด้วยนะครับว่าทรงกระทำให้คนที่มีใจเย่อหยิ่งเนี่ยแตกฉานซ่านเซนไปนะแต่กลับกันนะคนที่ถ่อมใจเนี่ยคนที่เป็นผู้เล็กน้อยเนี่ยแต่ว่ามีท่าทีที่ถูกต้องมีความถ่อมใจพระพระเจ้าจะยกชูชีวิตของเขาขึ้นนะเพราะฉะนั้นนั่นเป็นสิ่งที่เราเองก็ต้องตระหนักนะว่าว่าเราเป็น ว่าว่าเมื่อเราเชื่อพระเจ้าอ่ะพระเจ้าให้สิทธิกับเรามากมายเลยนะพระองค์ให้สิทธิอำนาจพระองค์ให้ฤทธิเดชพระองค์ให้สิทธิในการเป็นบุตรของพระองค์นะพระองค์ทรงให้ สารพัดสิ่งกับเรานะแต่เราต้องไม่ลืมและเราต้องตระหนักว่าเราเองต้องรักษาความถ่อมใจเอาไว้นะไม่ใช่ไม่ใช่เอาสิ่งที่พระเจ้าพระพรหรือสิ่งที่พระเจ้าให้กับเราเนี่ยอย่าทำให้สิ่งเหล่านั้นกลายมาเป็นเหตุให้เราสูญเสียความถ่อมใจหรือหลงลืมความ ความความเป็น คน บาปคนยากต่ำของเรานะแม้แต่ความชอบธรรมใช่ไหมครับเราเห็นว่าแม้แต่ความชอบธรรมเองก็ไม่ได้มาด้วยกำลังด้วยด้วยการประพฤติของเรานะเพราะฉะนั้นเราจึงไม่สามารถอวดอะไรได้เลยนะถ้าเราตระหนักว่าทุกสิ่งพระพรจะเป็นความมั่งคั่งจะเป็นความสำเร็จต่างๆสิ่งเหล่านี้มันเป็นพระพรที่พระเจ้าให้กับเราแต่ว่า เราต้องไม่ลืมว่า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 มันมันคือสิ่งที่มาจากพระเจ้านะอย่าให้สิ่งเหล่านั้นกลายมาเป็นสิ่งที่ทำให้จิตใจของเราเกิดเป็นความหยิ่งยโสหรือ คิดในทางที่ไม่ถูกต้องนะฮะเพราะว่าพระเจ้าก็จะทำให้แตกฉานซ่านเซนไปถ้าหากอย่างนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นนั่นคือท่าทีของนางมารีที่เราเห็นก็คือมีความถ่อมใจนะแม้จะได้รับความโปรดปรานจากพระเจ้ามากแม้พระเจ้าจะทำใช้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่นะเราเห็นว่าเหมือนกันว่าเวลาที่ถ้าพระเจ้าจะใช้เราแล้วเราได้ทำการงานยิ่งใหญ่ของพระเจ้าก็ให้เราขอบคุณพระเจ้าเถิดนะแต่ว่าอย่าหลงลืมตัวไปว่าอุ๊ยเราเป็นคนยิ่งใหญ่เราเป็นผู้รับใช้ที่ยิ่งใหญ่ของพระเจ้านะฮะแต่แต่ถ้าหากว่าเรามีท่าทีถูกต้องแม้เราจะเป็นคนเล็กน้อยนะพระเจ้าก็จะให้เราได้ทำการงานยิ่งใหญ่พระเจ้าก็จะให้เราได้ทำสิ่งที่ยิ่งใหญ่ของพระองค์นะครับนะประเด็นที่สี่นะเราอยากจะให้เราเห็นถึงพระลักษณะของพระเจ้าที่เราเห็นว่าใน บทเพลงสรรเสริญของมารีเนี่ยคือ โฟกัสอยู่ที่สองอย่างนะในความเป็นพระเจ้าสองอย่างคือในความว่าพระองค์เป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อ่ะในความว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงสามารถในความว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงกระทำการยิ่งใหญ่นะคือคือคือพูดถึงพระเจ้าที่ทรงฤทธิ์กับอีกมุมหนึ่งก็คือพูดถึง พระกรุณาของพระเจ้าคือวันนี้พระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าผู้ทรงฤทธิเดชยิ่งใหญ่ผู้ทรงสามารถกระทำทุกสิ่งได้แต่อีกมุมหนึ่งคือพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าผู้ทรงเมตตาและทรงมีความรักทรงจดจำ พระกรุณาของพระองค์นะนั่นคือสิ่งที่มารีได้สรรเสริญพระเจ้านะเราจึงเห็นว่านี่คือสิ่งที่เราเองต้องต้องไม่ลืมนะเวลาที่เราเผชิญกับเรื่องราวใดๆก็ตามนะถ้าเราตระหนักว่าพระเจ้าทรงฤทธิ์พระเจ้าทรงสามารถพระเจ้าทรงทำได้ นะกับเราตระหนักว่าพระเจ้าทรงเมตตานะพระเจ้าทรงรักเราพระเจ้าทรงเมตตาต่อเรานะเราจะเผชิญกับสถานการณ์เผชิญกับสิ่งต่างๆได้ด้วยความมั่นใจและไว้วางใจนะเราถ้าหากเราไม่ไว้วางใจอะไรสักอย่างนะถ้าสมมุติว่านะ เราไม่ไว้วางใจบางทีเราไม่ไว้วางใจเพราะเราไม่ไว้วางใจคนนะไม่ไม่พูดถึงว่าเปรียบเทียบกับคนนี้แล้วเราไว้ใจคนเนี้ยเรากับคนที่เราไม่ไว้ใจในการให้ทำงานเราไม่ไว้ใจเพราะเขาเพราะเราคิดว่าเขาทำไม่ได้เนี่ยเออเขาอาจจะตั้งใจทำนะเขาอยากจะอยากอยากจะช่วยเรานะแต่แต่ดูแล้วเขาไม่น่าจะมีความสามารถที่จะ ที่จะทำได้นะอันนี้มันยากเกินไปสำหรับเขาเนี่ยเราก็อาจจะเฮ้ยไม่ไว้ใจนะหรืออีกบางคนเนี่ยเราคิดว่าเนี่ยเขา ไอเนี่ยเขาช่วยเราได้แน่เนี่ยเขามีความสามารถที่จะจัดการที่จะทำกับสิ่งสิ่งนี้ได้แต่ แต่แต่ดูแล้วเขาเป็นคนใจหินเป็นคนใจแข็งเขาเขาไม่ไม่มีความเมตตาเขาอาจจะไม่ช่วยเราหรอกเขาจะช่วยเราทำไมถึงเขาจะช่วยถึงเขาจะทำได้อะไรเงี้ยนั่นนั่นคือนั่นคือนั่นคือสิ่งที่เราเห็นนะนั่นนั่นคือความเป็น มนุษย์ในความคิดทั่วไปเลยแต่วันนี้กับพระเจ้าของเราเนี่ยเราต้องไม่ลืมเลยนะว่าพระองค์ทรงฤทธิ์ทรงสามารถกระทำทุกสิ่งได้และที่สำคัญคือพระองค์ทรงรักและเมตตาต่อเราพระองค์ทรงจดจำถึง พระเมตตาและความรักของพระองค์นะเราเห็นว่ามารีสรรเสริญพระเจ้าว่าพระองค์ทรงทรง เมตตาแล้วทรงจดจำพระกรุณาที่มีต่อใครต่ออับราฮัมนู่นบรรพบุรุษไม่รู้กี่ชั่วอายุคนแล้วนะแต่ว่า นั่นคือพระเจ้าของเราที่เป็นพระเจ้าไม่ผันแปรนะในมนุษย์เนี่ย ไม่ต้องถึงย้อนไปหลายชั่วอายุคนหรอกแค่ในรุ่นอายุของเราคนที่เคยเจอหน้ากันเนี่ยวันวันเนี้ยอาจจะรักเราอาจจะดีต่อเราผ่านไปอีกไม่นานนะบางทีไม่กี่เดือนบางทีไม่กี่ปีบางทีก็ลืมละอาจจะไม่ได้ถึงกับเป็นความเกลียดชังอะไรกันว่าไม่ได้ได้ทะเลาะอะไรแต่ความรักที่มีความเมตตาที่มีให้มันก็จืดจางกันไปได้ความรักของมนุษย์ไม่เหมือนกับความรักของพระเจ้าพระเจ้าเป็นเหมือนเดิมความรักของพระองค์มั่นคงพระเมตตาของพระองค์มั่นคงและพระองค์ไม่ใช่พระเจ้าผู้หลงลืมนะมนุษย์บางทีไม่ได้ตั้งใจจะ ไม่ทำนะแต่ว่าก็หลงลืมไปแต่พระเจ้าทรงจดจำพันธสัญญาของพระองค์และพระองค์ไม่ได้ผิดพลาดหรือหลงลืมแบบมนุษย์นะเพราะฉะนั้นนั่นคือสิ่งที่อยากให้พวกเราตระหนักและเราจะ ให้เราไว้วางใจในพระเจ้าว่าว่าว่านั่นแหละพระเมตตาของพระองค์เนี่ยพระองค์ไม่ไม่ไม่มียั้งหยุดนะเหมือนเพลงที่ได้ร้อง ที่เราร้องกันประจำนะพระเมตตาของพระเจ้าไม่มียั้งหยุดความรักมั่นคงของพระองค์ก็ดำรงเป็นนิจนะครับถ้าเราตระหนักในสองสิ่งนี้ในพระลักษณะของพระเจ้าสองอย่างนี้นกเชื่อว่าชีวิตของเราก็จะเป็นเหมือนที่ มารีพูดถึงตัวเองว่าคนจะเรียกเราว่าผาสุกคนจะเรียกเราว่าผู้ที่ได้รับพระพรนะจริงๆแล้วเราเห็นว่าพระคำนี้ไม่ใช่เป็นแค่ ถึงมารีนะตั้งแต่อับราฮัมแล้วนะที่เป็นพระสัญญาที่พระองค์ทรงให้กับอับราฮัมแล้วว่าคนจะเรียกท่านว่าผู้ที่ได้รับพระพรนะเราจะเห็นว่าจริงๆแล้วคำว่าพระพรกับคำว่าเป็นสุขคำว่าผาสุกเนี่ยในในพระคัมภีร์หลายต่อหลายครั้งมันมันคือมันคือสิ่งสิ่งเดียวกันมันคือคำคำเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นนั่นนั่นคือพระพรที่มีมาตั้งแต่อับราฮัมแล้วที่ผู้คนจะเรียกเราว่าพระพรผู้คนจะเรียกเราว่าเป็นสุขเรียกเราว่าผาสุกนะครับเพราะฉะนั้นพระพรอันนี้คำคำนี้ไม่ใช่แค่อยู่ในชีวิตของมารีเราสามารถกล่าวอ้างเราสามารถประกาศได้นะว่าคนจะเรียกเราว่าผาสุกนะคนจะเรียก นิสาว่าผาสุกคนจะเรียกพี่ต๋ำว่าเป็นสุขว่าเป็นผู้ที่ได้รับพระพรคนจะเรียกพี่อ้วนว่าผาสุกเป็นสุขนะคนจะเรียกโกหลายว่าผู้ที่ได้รับพระพรนะคนจะเรียก น้องจอยคนจะเรียกแมรี่นะคนจะเรียกพวกเราว่าผาสุกผู้ที่ได้รับพระพรจากพระเจ้าเอเมนไหมครับ
ขอบคุณพระเจ้าสำหรับพระวจนะคำในเช้านี้ ที่ ทำให้รู้สึกว่า เหมือนกับที่อาจารย์เรก้า บอกว่าวันนี้อ่านพระวจนะพระวจนะคำของพระเจ้ารู้สึกสวยงามรู้สึกซาบซึ้งรู้สึกถึงความรักความเมตตาของพระองค์ที่พระองค์มีต่อผู้ที่ มีความถ่อมใจ และยอมรับ ว่าพระเจ้าคือองค์พระ องค์ผู้บริสุทธิ์ ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าเป็นพระเจ้าที่ไม่ผันแปรมั่นคง พระเจ้าไม่เคยหลงลืม เพราะพระเจ้าตรัสไว้อย่างไร พระเจ้าก็จะทำ อย่างนั้น ขอบคุณพระองค์สำหรับ พระสัญญาของพระองค์ที่ หาที่ไหนไม่ได้ คือ เป็นสิ่งที่มีความล้ำค่าล้ำลึก ขอบคุณพระเจ้า ขอบคุณพระองค์ที่ ทรง รักและเมตตามนุษย์ คนบาปอย่างเรา ขอบคุณพระเจ้า สำหรับทุกๆสิ่งทุกๆอย่าง ขอบคุณพระองค์ พระองค์ผู้ทรง ฤทธาผู้ทรงเมตตากรุณา ขอบคุณพระองค์ ที่ ยอม ตายเพื่อ คน เล็กน้อยคนที่ไม่สมควรที่จะได้รับ อย่างนั้นเลย แต่พระองค์ทรงรักเรามาก พระองค์เป็นผู้กระทำยอมเสียสละ พระชนของพระองค์ เพื่อไถ่เราให้พ้นจากความ ผิดบาป ขอบคุณพระองค์สำหรับพระวจนะคำในวันนี้ และขอฝาก พวกเราทุกๆคนไว้ ในการใน การดูแลของพระองค์ ไม่ให้มีความขัดสน มีมานา จากพระองค์ในทุกๆวัน ขอบคุณพระองค์สำหรับการเลี้ยงดูสำหรับการช่วยกู้ ขอบคุณพระองค์ ลูกอธิษฐานในนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน
อาเมน